เลยคันนี้ก็
เมียผม
เนี่ยผม
เมียผม
เฮ้ยอย่าให้หลุดนะ
ไปถึงนู่นเลยเหรอ
วิ่งไปนู่น ถ่ายนู่นไม่ได้ออกวิ่งออกไปนู่นครับนี่นี่วิ่งไปทางซ้าย
เอา gripper มาให้ด้วย gripper
เอ็มเอ็มวิ่งไปทางซ้ายวิ่งทางซ้ายนี่ทางซ้าย
เขาบ้ายอยังไงเขาวันนี้
ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
ติดไหมติดไหม
ติด
เออโดนนู่น
gripper หน่อยเด้อ
วันนี้ก็บ้ายอไงครับ
เล่นไปเรื่อยไม่ต้องรีบน้องเล่นไปเรื่อยๆไม่สนใจ
เฮ้ยอย่าบอกนะแม่งเด็ดตัวเมื่อกี้อีกแล้วอ่ะ
ดูตัว
ใช่ อยู่นี่อยู่นี่ พอพอพอเล่นไปน้องเล่นไป
คันไหนคันนี้อ่ะ
อ่าฟังแฟนผมนี่แหละ เขาเล่นไปเขาเล่นไป
ไอ้แฟนตกคืนนี้ต้องสองทีครึ่งแล้ว
เอ๊ะ
ฮะ คืนนี้อย่างน้อยทีครึ่งนะ
ฮะ
เออครึ่งเอาไว้ตอนเช้ามืด
ออกอีกแล้ว
เล่นไปเล่นไป
เฮ้ยเหยื่อคืนไว้
ตอนนี้ไม่คืนหรอก
เหยื่อเหยื่อ โอ้ย
ยัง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  โอ้โหเบรกเบรก
หมดแล้ว
โอ้โหพี่วันเบรกสุดหมดแล้วนะเนี่ย
โอ้ย
ฟาเบอร์เอาไม่อยู่อ่ะ
ลงลงมาแล้วไม่ดิ้นนะเอาเลยยอมแล้ว
ขอ gripper เลยเด้อ
ยอมแล้ว
คนอยากจะยอมก่อนเลย
อะไร
ไอ้ห่าวันนี้ก็บ้ายอไงก็ไม่รู้
ขาดขาดไม่ว่าวันเนี้ยขาดไม่ว่าขอให้ได้แฟนดูได้อัดพอ
ก็บ้ายอไงก็ไม่รู้
ไปอีกแล้ว
ให้ผมวิ่งตามไหมเนี่ย ฮะ ผมต้องลงวิ่งตามไหมเนี่ย
ไม่ต้องหรอก ไม่ตามหรอกโอ้ยเขาเก่ง
สายหน้า
ปลาหน้าห้าสิบปอนด์ทำไมน้องพี่ผูกเองกับมือ
ตรงไหนอะตรงนี้เลยเหรอ
อยู่โน่นโอ้โห
ตีไกลเกินเหนื่อยแล้วพี่หนุ่มช่วยหน่อยดิ
มาให้เล่นมาเอง
มันเมื่อยอะดิ
เนี่ย ตัวแรกในชีวิตของเขาที่ตกปลากระพงและตีเหยื่อปลอมครั้งแรกที่เขาได้ตัว เออต้องเล่นอย่างนี้แหละตกเหยื่อปลอมครั้งแรกใช่ไหมเหยื่อจริง น้องน้องน้องอัดไปเร็ว
อ่าน้องน้องเอาดีแล้วคืนนี้เอาเหยื่อจริง
เอาเหยื่อจริง มีเล่นด้วย พี่พึ่งอ่านมาเลยพี่พึ่งอ่านเลยอ่านเลย
โอ้ ย
หนูมาเข้าเต็มปากไม่ต้องกลัวอะไรนะ
เต็มจริงเปล่า
เต็ม
เต็มจริงๆพี่เห็นอยู่
อย่าร้องดิ
โอ้ยเมื่อยแขน
พี่ตัวพี่ตัวเดี๋ยวรีบลงขึ้นมา
โอ้ยอยากเข้าไปในป่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลากเลยลากเลย
ตัวกระพงนี้เอาสักสามพันคะแนนพอละ
หักคันทิ้งนี่น่ะ
ตั้งคันตั้งคันตั้งคันแล้ว
เออล้างคันเพิ่มตั้งมาล้างมาล้างมา
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าสะบัดอย่าสะบัด
เออล้างไม่ไม่ไม่ต้องโยกเหมือนเล่นสวายน้องที่ว่าหนูเล่นสวายอยู่
ไม่ใช่ถวายหรอกไอโด
เหมือนที่น้องเล่นสวายอยู่อ่ะตอนที่หนูไปแข่งบอลอ่ะลูกสวายอ่ะ
เอาเย็นก็ถึงมาแล้วเข้าฝั่งแล้ว
ถ่ายวิดีโอเหรอ
หนูหนูอย่าหย่อนนะหนูอย่าหย่อนนะเห็นท่านั่งแล้วนั่งอย่าหย่อนหย่อนเดี๋ยวมันเฉือน
ดูทำไมตั้งห้าหกตัวแล้วยังอยาก ตามไปตามไปตามไป
อ่ะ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 เห็นไหม
นั่นแหละยิ้มหน่อยจ้า
ไม่เห็นหน้า เอาเห็นหน้าด้วยไหม
ติดอะไรวะเนี่ย สวาย
ไม่ได้ห่วงไม่ได้ห่วงสุอันนี้เลยนะ
ห่วงท่าก่อนห่วง
ผมมีที่จับวะ
ติดท้องป่ะ
เอาจับขาเนี่ย
ปลาผิดกติกามัน
ไม่ต้องหรอก ไม่ติดหรอกไม่ติดหรอก หนูค่อยๆลากมา
ตั้ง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 ไว้
ค่อยๆเล่นมาค่อยๆเล่นมา อืมอันตรายด้วยพี่วัน
มาเลย
หนูค่อยๆลากเข้ามา
ติดอยู่ใต้
เออติดใต้ขาค่อยๆลากมา
ตั้ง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 
โอ้ค่อยๆลากมา
อย่างเดียววันนี้
มานี่มานี่มานี่มาเข้ามานี่ อย่ายกกันโอ้
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ได้สวิงอ่ะ
มุก
หยิบปึ๊บ
โอ้โหไปเข้าเนี่ย
ตัวมือให้กัน
นี่ไง
โอ้ยลา
เมียตูได้แล้ว
เฮ้ยติดคางด้วย
โอ้ ย
ติดขาอ่ะหนู
โอ้ย
หนูถ่ายรูปเต็มที่เลยหนู
ลา
อาถ่ายถ่ายคู่กันนะ
ไม่
ให้
พี่หนุ่มถอดหน้าหน่อยดิ
ไหว
ให้เขาก่อนให้เขาก่อนให้เขาก่อน
ไม่มีแรง ไม่มีแรงจับแล้ว
ให้เขาก่อนให้เขาก่อนให้เขาก่อน
หันหันเอง
ถ่ายเลยถ่ายรูปเลย
หันงานยังไงไม่มีแรง
หมุนเออ
ถ่ายรูปเลย ถ่ายติดคนด้วย หัวเราะหน่อยดิยิ้มหน่อย
หัวเราะ